อีกแล้วหมู่หนึ่ง
หลายดอก
เห็นบ่นั่น เห็นไหมอุ้ย
จูกสวย
เอาเฮ้ยดอกงามครับ นี่
ถึงไม่เยอะแต่เราก็ตื่นเต้นแล้วมัน
แมน <laughs> มาแล้วพี่น้อง
โอ้ย
นี่ครับนี่จุ้มพูนบ้านเพิ่นพูดหมูน้อยๆ
โอ้ย
แต่100%ครับหมูนี่
ป๊า
อ้า
ด
ว เอาแล้ว เอา สาวกรรณิกาเพิ่นเอิ่นครับ ว่ามีเซอร์ไพรส์แม่หยังเนาะ ฮะ พูดแม่หยังล่ะ เฮ้ย
ตาแดงเกินคือ
อุ้ย
บ่เคยพอเลยปลานี่ก่อนสิว่าเสื้อไผ่นี่
แมน อุ้ยขานกยูงครับ นี่ อุ
นั่น้
ย
ปุ่นหนึ่งสองสาม
นี่ครับพุ่น สามดอกครับพุ่น
นี่ว่าในหาหมูคนนี้นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยค่ะเด้อมื้อนี้สาวกรรณิกาพาพี่น้องเขาปูเขาปลาค่ะ มาพิกัดเก่าไม้เก่าหมู่บ้านเด้อค่ะ บ้านตากแดดเนาะ บางผู้บางคนเพิ่นก็สิเอิ้นวัดบ้านน้ำ
น้ำคำ
วัดป่าดงน้ำคำเนาะค่ะ
แมน
ตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้อง มาพร้อมไปแล้วไปหลุนไปส้มพร้อมไปแล้ว
พอไปแล้ว
ไปหลุนไปชมน้ำกันค่ะมื้อนี้วันที่
พอแล้วครับ
8 ตุลาเนาะ2566ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พอแล้ว มองได้เมื่อวานเพิ่นโผล่ขึ้นมาอีก
มา
หลายดอกเติบอยู่ค่ะพี่น้อง
แมน มา อยู่ไสล่ะ
เออเลยนี่
ดอกใหญ่ๆครับพี่น้อง
ออกแบบว่าออกบ่พร้อมกันเนาะ เห็ดนี่ หมู่บ้านโผล่ขึ้นมาก็จุ่มอยู่ มื้อนี้ถ้ามีบ้านอีกก็มีจุ่มอีกค่ะ เฮ็ดจะได้จังออกแบบ จังซี่ หมู่บ้านบ่โผล่เนาะ
แมน ฝนก็ตกดีโพดพี่น้อง
มื้อนี้บ้าน บานแล้ว บ้านแต่กับบ้านแข็ง เอาค่ะพี่น้อง อันนี้จุ่มบัดนี้ เฮ็ดก็ออกแบบจะได้ดอก
ดินก็เหนียวเนี่ยเด้อพี่น้อง
ออกบ่พร้อมกัน
ฝนลิ้นจดแจงครับเมื่อคืน
ขาเพิ่น เบิ่งติล่ะ ติด
เข้ามาเลยก็พอเลยครับหมูเหล็ก
หมู่บ้านนั่นล่ะ
เมนนั่นแหละ
ตั้งใจมา คิดว่าเพิ่นคือสิออกอีกกันเนาะ มองเจ้าพ่อมองละดอกสองดอกอันนี้มันสิเห็น
บ่ไปแล้วบ่พอ
มาข้างหลังข่อยก่อนเด้อ ข้างหลังข่อยก่อน
เอ๊ะ จุ่มบ่
จุ่มหน่อยๆมากันบ้านนี่
มื้อนี้สิได้หลายบ่ครับพี่น้อง
จะได้ซ้ำเมื่อวานบ่จะได้หลายกว่า
แม่น
ดินเหนียว ดินแต่ละป่าก็บ่คือกันเนาะ
โอ้ฝนก็ตกมื้อคืนเนาะ
ของแม่ก็ดินทรายแต่ตัวนี้มันดินเหนียว ละนิดละหน่อยค่ะพี่น้อง เห็ดมันออกบ่พร้อมกันเนาะพี่น้องตัวเฒ่าก็เฒ่าตัวออกใหม่ก็ออกใหม่ ออกบ่คือกัน
ตัวหัวโปกับโป
ปวกกะหลายบัดนี้นั่น มันแตกแล้ว
ก็ออกอีก
มันสิออกอีกบ่
โอ้ยมุนหมดเอาเสียมเฮ็ดจังซั่น
โอ้ยมันอันนี้แล้วแปลงก็มีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้อง
ดอกใหญ่ครับ เก็บแต่ดอกงามให้พี่น้องเมืองครับ
ก็ทายหลายดอกแล้วแหละเนาะโอ้
โอ้ยเก็บหลายดอกบ่แม่นทาย
ก็เก็บหลายดอก <laughs> เราบ่ค่อยได้ทาย
พวมทายดอกเดียวนี่เอง เห็ดก็หายากขึ้นเรื่อยๆครับ มานำแต่ห้อยเก่าครับ ได้เมื่อวาน พอได้หม่องละ3 4 5ดอกอยู่ครับ นี่เราสิไปจักป่าเนาะมื้อนี้ เมื่อวานนี้อยู่ป่าเดียว ขนาดเฮ็ดข้าวแป้งก็ยังบ่ค่อยเห็นครับพี่น้อง สิพ้ออีกบ่เห็ดปวกนี่ สมพอนี่เต็มตาแล้วครับพี่น้องกันหมู่ใหญ่
มัน หมู่บ่ใหญ่
คือว่าล่ะครับป่าน้ำท่วม
แม่นก็สิออกแล้วสิ
สิออกบ่หลายครับ
ตัวนี้
พี่
ออกเรื่อยๆ เพื่อหมองละดอกเอา ก็สิรอรอบหน้าบ่
มาพี่ ย่านอยู่ สงสัยถ้าออกพรรษา
โอ้สี่ห้าดอก
ดอกนั้นบ่ต้องเอาดอกผุแล้ว
ก็ได้งัดเห็ดปวกออกมาละดอกโป้บ่นี่
ออกประเทศปวกจิก
นี่ดอกใหญ่หนึ่ง
เห็ดข้าวแป้งครับเอาสู่เห็ดครับ
พอเห็นยังก็เก็บค่ะพี่น้องแต่ว่าเห็ดเขาเก็บแป้งนี่ก็แนวแซ่บเด้อนี่
เห็ดเขาเก็บแล้ววะ
เห็ดเขาแกง
ย้ายป่าจ้า
<laughs> ใหญ่ปลาให้เมืองเห็ดเฮาเว้ยได้แกงแล้วเด้อพี่น้อง
เกียงหนึ่ง
นั่นได้แกงแล้วไป เปลี่ยนปลาครับพี่น้อง
เห็ดโกค่ะพี่น้องสวยมากสวยมากมื้อนี้ไปจะได้จังบอกบ่ถองเอาเถอะ
กำลังหัดเว้าไม้ครับ
บ่
เปลี่ยนปลาแล้วเด้อพี่น้องดอกแรกของปลาไม้ครับ
ไปลุยต่อ
ไป ลุยครับว่าสิหมานบ่ ปลานี่
สิได้เต็มตาบ่
สิได้พอ10 ดอกบ่
เดี๋ยวว่า หมานหมานหมาน
ไป เลาะหาไปนำกันครับพี่น้อง นับมือแต่หายากบ่แม่นหายากแบบธรรมดาครับหายากอีหลี
หายากแบบสุดๆ
อ้าวพอแล้วว่าท่านสุดความอยู่
พอแล้วครับ
เห็นบ่ว่าแล้ว
เอา
แต่ดอกงามเนาะ ดอกกำลังงามเลยบ่ทันเฒ่าเลยนี่
ครับหมูหน่อย
หมู่เพิ่นหักบ่ใหญ่ปานใด
นี่
บ่เป็นหยังค่ะ
เดี๋ยวกระเพาะ
หน่อยไปหน่อยมาเดี๋ยวก็เต็มตา
นี่ครับ
งามเนาะ
ดอกจุ่มเพิ่นครับ
ตะลุตะลุตะลิ โอ้ย ไม่
หาเนี่ยสิ
ขายาวเนาะงามเนาะ นี่เห็นบ่ดินแต่ละปลาก็บ่คือกัน
ตัวนี้สีออกแดงๆดำๆครับพี่น้อง
ดินทรายตัวนี้โอ้ยมาพี่
เงาครับ
ห่วย ของอยู่หม้องใด ขาเหงาเด้
โอ้ย
แต่สิบ่เอาขาก็เสียดาย เบิ่งติล่ะ โอ้ยงามคัก เฮ็ดแนวออกแนวนี่
ยึดสิทาเขาภาษา
โอ้ มองละดอกเมื่อวานนี่สองดอกสี่ดอก
เอาพออีกแล้ว มันเป็นจะได้เห็ดมือนี่
สามตุ้ม
โอ้ยกำลังขึ้น
เหยียบเด้ทางนั้นข่อยบ่ทันได้หา
เออหูอยู่ เดี๋ยวนี่
เบิ่งตัวนี้เขาก็กินไปแล้วล่ะนี่
สามครับ
โอ้ย จะได้จะ แต่ว่าเห็นงามเลยนี่ เนาะ
งามกำลังขึ้นกำลัง แท่งกำลังโผล่เลย เอาจังสีคือสีออก ฝนเป็นในฝนเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เขาว่าคือเห็ดปวกขาวเนาะ
จัก
มันดอกใหญ่แหม
แม่นบ่ ขาก็ยาวเนาะ
เบิ่งขาวจุนพูน บังบ่นะ
บัง เอา
นี่ ขาหักไหม
หักเด้อเสียม
ขาเบิ่ง อู้ เห็ดปวกขาวคัก
ๆ แม่นบ่ เอ้ย แม่น
เนาะ
คือครับพี่น้อง
สรุปแล้วแกงค่ะ
พี่หมู
แกงขาวเนาะ
แม่น
โอ้ย จะแม่นแนวของก็กินไว้ซัง
มึงนั่นกินไปตั้งสามพุ้น
หมองนึงก็กิน โอ้ย เอาเล็มเอาขาเพิ่นไปแกงดอกค่ะ ไปขูดแกงเนาะ ไข่ ไป
จุ่ม
ออกหน่อยเนาะ <laughs> สิไปทางใดอีก
ลาละ <laughs> ถ้าออกพรรษาพุ้นแล้ว แกงมาใกล้ครับ ดอกเดียวก็หันมา โอ้ย พุ่นดอกหนึ่งอยู่พุ่นนี่ได้พุ่น พ่อแม่บ่อย
แต่ดอกเพิ่นสีขาวงามดีเนาะ
โอ้ เหมือนแกงดอกนี่ ปลาเทปวกดอกเดียว
ขาวงามเนาะ
นั่น มาใกล้บ่ ย่างตั้งห้าก้าว
แกงไปหม่องละดอกเอาเนาะ
อีกแล้วหมู่หนึ่ง
หลายบ่
เห็นบ่นั่น เห็นไหม อุ้ย เอ้า เฮ้ย ดอกงามครับ นี่
ถึงไม่เยอะแต่เราก็ตื่นเต้นแล้ว
แม่น <laughs> มาแล้วพี่น้อง
โอ้ย
นี่ครับ นี่จุ่ม ปูนบ้านเพิ่น ปูน หมู่น้อยๆ แต่ 100% ครับหมู่นี่ อ้าว เอาแล้ว เอา
เอา ลุยค่ะ
นี่แหละครับ ความพยายาม มันยางเนี่ยครับ จักหน่อย อุ้ย ขา
อุ้ย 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 อุ้ย
งาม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 
ขาวขาแหม
นั่น ว่าแล้ว
บอกแล้วว่าให้มันยาง
ยางจดขาสิเป็นตะคริวแล้วพี่น้อง
อันนี้เฮามาบ้านม่วงหมากแล้วเด้อค่ะนี่ ที่ว่า
ก็บอกเพิ่นละเด้ ย้ายป่า
เฮาย้ายป่าบ่
ปาดขา
โอ้ย มื้อนี้ได้แกงเปื้อแซ่บๆแท้
นี่ แม่นจุ่มหน่อยเพิ่นนำมัน
มันอันนี้
อุ้ย หัวเพิ่นหลุด
ก็หมดปีละ ออกหน่อยก็จั่งซี้ล่ะ ของกินไว ตุ่ม แต่ละตุ่มแม่เนาะ สุดยอดเลย
ตุ่มไง ออกหน่อยแต่ดอกใหญ่ดอกงามครับ
นี่ ก็ลงเนี่ย
อุ๊ย
ก็ย่ายๆมาจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง
เนี่ย
ละดอกสองดอก จับบ่ได้เลยนี่
เป็นหยัง
มดดำๆนี่มัน
อุ้ย บ่เป็นหัวนะ ตกใจหมด แน่ เป็นหยัง นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ถือว่าหมู่นี้ถี่แน่เด้
หลายดอกแน่
โอ้ย จุ่มนั่นเนี่ย
โอ้ย พอเรื่อยๆอยู่ดอกเนาะ
แม่น
มันพอจังสิ
นี่ใบไม้
สิน้อยสิหลายกะ
ก็ได้เก็บได้แกงครับพี่น้อง
อาจสิเต็มตาก็ได้ คันดอกใหญ่ขนาดนี้
โอ้โหแล้ว ขันหมานเด้
เออ หมานอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้พอแล้วนี่ คนก็บ่มี
สาวกรรณิกาเพิ่นเอิ้นครับ ว่ามีเซอร์ไพรส์แม่หยังน้อ ฮะ พูดแม่หยังล่ะ ฮะ นะ สองดอกนี่นะ
แทนแทนแทน
โอ้ย
แดงจึ้ง
โอ้ย
บ่เคยพ้อเลยป่านี่ก่อน
แม่น
ไผ่นี่
อุ้ย ขานกยูงครับ นี่
นั่น
อุ้ย
ปุ่นหนึ่ง
นี่ครับ สอง ปุ่น
สาม
สามดอกครับ ปุ่น
เพิ่นได้หาหมู่เพิ่นได้นี่
อ๋อ
สองดอกนี่เป็นเหตุสังเกตได้ จังได้ว่าหันผันไปพ้อเห็ดขานกยูงค่ะ
อ๋อ นี่ครับ
เอาเจ้าคือบ่เตะ
กะเตะละเด่นบ่
เออ นั่นแหละเบิ่ง
เอ้า
แล้วจะมาโขกข่อยเฮ็ดหยัง
บ่เตะฟุตบอล คุณได้เห็ดปวกดอกหนึ่งเอาก็
บ่แม่น เจ้าอย่ามั่ว <laughs> โอ้ย ครั้งแรกของป่านี่ได้ไหนคะพี่น้อง บ่เคยเห็น
ออกเสย
ออกเสย เพราะว่าเขาว่าบ่มี มีแต่ป่าหนองบัวเนาะ
แม่น พี่ พี่ พี่
โอ้ หาสิหมู่ใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่น คันออก ออกหมู่ใหญ่ๆนะครับ
เออ ประมาณ 10 พุ่นเลยเนาะ ห้าหก
เอ้ย โอ้ย
ห้าหกเป็นหลัก ได้หัวได้หางได้ก้างตลอดตัวยัง
ได้หมดสู่หางเลย
นี่ อุ้ย ความมันค่ะพี่น้อง เออ เห็ดกอแดงพี่น้อง
ดอกงามครับพี่น้องเอ้ย
สวยมากเลย นี่ มาอีกดอกหนึ่งทั้งพี่ อีกดอกหนึ่ง สร้างบอกหลายๆ เนี่ยเนาะ
อุ้ย ดินมันชื้นอยู่
แดดออกก็สิออกดิบอยู่เนาะ
นี่เห็ดกอดงนี่งามเด้
งามค่ะ กอ ออกอยู่นอกหน่อยเนาะ
จ้า โอ้ย อีกสามดอกครับพี่น้องนั่น
เห็นหอยเขาจีมไปก่อนเนาะ
นี่มันสิลบเมื่อแล้วครับพี่น้อง
อวยแล้วค่ะ เที่ยงแล้ว มา
เที่ยง แล้วล่ะ บ่ายละ จะหากินข้าวกินน้ำครับพี่น้อง
ย่างเติบละ พอได้กิน ได้ยากแล้วล่ะ ดอกงามค่ะเห็ดนี่ เสียเป็นหมู่บ่ใหญ่เนาะ
แม่น
คันหมู่ใหญ่นี่เว้ย หอบไปบ่หมดดอก พอหลายหมู่ปานนี้ เอาค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละเด้อค่ะ
เอาเด้อ ละเด้อ ที่ละเด้อ ละเด้อ
เอาใหม่เด้อ
เอา
สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง จบไปเพียงเท่านี้ค่ะ เบิ่งเห็ดเฮาก็งามอยู่เนาะค่ะ พอ
อุ้ย หนอน
อุ้ย พอตุ้มใหญ่อยู่ นี่ นี่
รถมาแล้ว
สมาแม่นเห็ดปวกขาวเนาะ ตุ้มเห็ดปวกดงนี่ เอาลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ จะได้กับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์เด้อค่ะ ไปละค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็ได้หลากหลายเห็ดเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นเห็ดผึ้งขานกยูง เห็ดผึ้งตอง หรือว่าเห็ดกอแดง แล้วก็เห็ดข้าวแป้งเนาะพี่น้อง ไปละค่ะ เมือละค่ะ
ไปครับ ลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ